สวัสดีค่ะกระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ สุดปิติ ไฮโซโอ๊ค ปอย ตรีชฎา เข้าเฝ้า เจ้าฟ้าสิริวัณณวรี ก่อนเริ่มต้นชีวิตคู่ ไฮโซโอ๊ค บรรลุหงส์หยก ปอย ตรีชฎา ว่าที่คู่บ่าวสาว เข้าเฝ้า เจ้าฟ้าสิริวัณณวรี กับโมเมนต์แห่งความปิติก่อนเริ่มต้นชีวิตคู่ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันสำคัญที่น่ายินดีสำหรับคู่ของปอย ตรีชฎา กับคู่หมั้นไฮโซโอ๊คบรรลุหงส์หยก ที่ได้จัดงานสละโสดขึ้นในวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2566 ก่อนจะเข้าพิธีแต่งงานในวันที่ 1 มีนาคมนี้ ท่ามกลางเพื่อนๆคนสนิทที่มาร่วมยินดี และเป็นสักขีพยานกันอย่างคับคั่ง ล่าสุดใน Facebook บ้านอาจอก็ได้ออกมาเผยอีกหนึ่งโมเมนต์แห่งความปิติ เนื่องในวันสำคัญของปอย ตรีชฎา และไฮโซโอ๊คบรรลุระบุว่า สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้า สิริวัณณวรี นารีรัตนราชกัญญา โปรดเกล้าให้คู่บ่าวสาว บรรลุตรีชฎาหงส์หยก เข้าเฝ้า เป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากกระปุก .com ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ